เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
มวลชนเริ่มทยอยเข้าพื้นที่ร่วมจัดกิจกรรมชุมนุมเตรียมเคลื่อนขบวนไปยังกรมทหารราบที่หนึ่ง บรรยากาศที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิบริเวณเกาะพญาไทก่อนที่จะมีการเริ่มกิจกรรมชุมนุมไล่ล่าทรราชที่จัดโดยกลุ่มทะลุฟ้าในเวลา สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมา มีมวลชนเริ่มทยอยเข้าพื้นที่เพื่อร่วมจัดกิจกรรมพร้อมรถเครื่องขยายเสียงและรถบรรทุกน้ำดื่มนอกจากนี้ยังมีหุ่นผ้าและมีรูปภาพของนายชนาธิปเหมือนพวงศ์รองอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาที่สั่งถอนประกันเก้าแกนนำราษฎร โดยกิจกรรมในวันนี้ได้แจ้งเคลื่อนขบวนไปยังกรมทหารราบที่หนึ่งซึ่งเป็นบ้านพักของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ต่อกันที่นายกรัฐมนตรีเปิดหน่วยคัดกรองและโรงพยาบาลสนามครบวงจรภายใต้โครงการลมหายใจเดียวกันของกลุ่มปตท.มุ่งตรวจเร็วแยกเร็วรักษาเร็ว พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดหน่วยคัดกรองและโรงพยาบาลสนามครบวงจรกลุ่มปตท.ร่วมด้วยนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาว์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนายดิษทัศน์โหตรกิจเลขาธิการนายกรัฐมนตรีศาสตราจารย์พิเศษดอกเตอร์ทศพลสิริสัมพันธ์ประธานกรรมการปตท.นายอรรถพลฤกษ์พิบูลประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนปตท.และผู้บริหารกลุ่มปตท.เชื่อมต่อระบบออนไลน์ณห้องภักดีบดินทร์ทำเนียบรัฐบาล ศาสตราจารย์พิเศษดอกเตอร์ทศพรเปิดเผยถึงการผนึกกำลังของกลุ่มปตท.ครั้งนี้ว่าบริษัทปตท.จำกัดมหาชนและบริษัทในกลุ่มมีเจตนารมณ์ในการช่วยเหลือประชาชนและพร้อมแบ่งเบาภาระของภาครัฐจึงได้ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและพันธมิตรทางการแพทย์ได้แก่มูลนิธิโรงพยาบาลในเครือบางปะกอกและโรงพยาบาลปิยเวชจัดตั้งหน่วยคัดกรองและโรงพยาบาลสนามครบวงจรภายใต้โครงการลมหายใจเดียวกันถือเป็นครั้งแรกค่ะที่ภาคเอกชนร่วมมือกับภาครัฐในการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า แบบครบวงจร ด้านนายอรรถพลกล่าวว่าขณะนี้สถานการณ์วิกฤตโควิด สิบเก้า ยังคงรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะจำนวนผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตยังมีจำนวนมากปตท.และบริษัทในกลุ่มเล็งเห็นว่าเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญยิ่งที่ต้องร่วมช่วยเพิ่มศักยภาพให้ระบบสาธารณสุขเพื่อให้มีขีดความสามารถในการดูแลรักษาผู้ป่วยได้อย่างเพียงพอและทั่วถึงมากขึ้นโดยหน่วยคัดกรองและโรงพยาบาลสนามครบวงจรแห่งนี้กลุ่มปตท.มีความตั้งใจให้มีการดำเนินการที่มุ่งเน้นตรวจเร็วแยกเร็วรักษาเร็วสร้างความอุ่นใจให้แก่ประชาชนค่ะ ปิดท้ายกันที่จุติเยี่ยมศูนย์พักคอยวัดอินทรวิหารกรุงเทพมหานครพร้อมชูบวรหรือบวรขับเคลื่อนชุมชนเข้มแข็งในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ลงพื้นที่เยี่ยมศูนย์พักคอยรอการส่งต่อวัดอินทรวิหารพระอารามหลวงเขตพระนครกรุงเทพมหานครพร้อมทั้งถวายแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อจำนวน ยี่สิบ แกลลอนหน้ากากอนามัยจำนวน หนึ่งร้อย กล่องและชุด พี พี อี จำนวน แปดสิบ ชุดให้พระโสพลธรรมวงศ์เจ้าอาวาสวัดอินทรวิหารพร้อมระบุรัฐบาลมีนโยบายที่ต้องการให้บูรณาการการทำงานร่วมกันเพื่อช่วยเหลือประชาชนโดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางและหลักการบวรคือบ้านวัดโรงเรียนซึ่งตนอยากให้เห็นว่าที่นี่ไม่ใช่เพียงศูนย์พักคอยแต่เป็นการบูรณาการกันในเชิงปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมเพื่อให้ประชาชนได้ประโยชน์มากที่สุดซึ่งมีการควบคุมการแพร่เชื้อโรคระบาดอย่างได้ผลทำให้ประชาชนที่ป่วยโควิด สิบเก้า ร้อยละเก้าสิบ สามารถกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยโดยไม่ต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลขณะเดียวกันทางวัดและชุมชนได้ทำครัวกลางจำนวน สาม ครัวเพื่อสนับสนุนศูนย์พักคอยในการดูแลประชาชนทั้งนี้ตนคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ทำให้ชุมชนเข้มแข็งและเห็นว่าบวรหรือบวรเหมาะสมสำหรับประเทศไทยเพราะเรามีไมตรีต่อกันซึ่งตรงนี้จะทำให้เราผ่านวิกฤตไปได้ด้วยกันค่ะ จบการเสนอข่าว สิบหกนาฬิกาสี่นาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.